You know, I'm back. ดูก่อน You know, I'm back. ว่าอะไรเนี่ยเอาเหี้ย ขอไฟ ไม่มีไฟเนี่ย ไม่มีนะมืดจะได้ นิดนึง โอ้ แจ๋วเลย แล้วก็เปิดไฟดิ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง ใช้ได้ใช้ได้ You know I'm back สวัสดีครับทุกท่าน <laughs> ลองเชิงไฟใหม่นะ ไม่มีอะไร มาดีกว่า You know I'm back สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาลองไฟใหม่ที่ห้องผมนะ ก็เห็นที่จัดก็คือ ใช้เวลาประมาณชั่วโมง เกือบชั่วโมง ก็บอกงี้ ผมติดตั้งไฟไปใน ใต้คานของบ้านนะ มันเป็นช่องพอดีอ่ะ ช่องมันอยู่ตรงนี้ไฟก็หลบ ถ้าสมมติไฟมันโดนแบบว่าอย่างเงี้ย มันจะ จุดโฟกัสมันจะไปโฟกัสที่ไฟนะครับ ก็เลย จัดให้มันหลบๆมาไฟสีฟ้านะครับ มันจะได้แบบอารมณ์แบบตอนในคืน feeling กลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ ทำการสร้างผ้าม่านปลอมขึ้นมานะครับ ให้อารมณ์เหมือนผ้าม่านนะครับ ให้มันอยู่ติดกับเหมือนหน้าต่างอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นกำแพงนะครับ แล้วก็เห็นไฟด้านหลังผมเปิดแฟลชของโทรศัพท์แล้วก็ไปไว้ด้านหลังเดี๋ยวก็จะ แล้วเห็นไอ้เป็นแท่งๆก็คือมันคือไอ้ฝากระป๋องสเปรย์นะครับ มันเป็นสีขาวพอดี เดี๋ยวผมก็จะไปหาสีแดงหรือสี ฟ้ามานะครับ แต่ไฟตรงนี้มันยังมีอะไรนะก็เรียก backlight ใช่ไหม ต้องหาอีกอันนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วผมทำตามช่องของ ทำตามไฟของช่อง ของใครอ่ะ ผมลืมชื่อแก บีม ชื่อบีมแล้วกันนะจำได้ว่าชื่อบีมเป็น ช่องทำเกี่ยวกับคอนเทนต์วิดีโออะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าดูแกแล้วผมว่านำมาใช้ นะครับ แกก็บอกการจัดไฟนู่นนี่นั่นนะครับ เนี่ยอารมณ์ผ้าม่านกำลังดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะพ่น ตรงเสาของ เสาไอ้ตรงนั้นอะเห็นไหมเป็นเส้นเนี่ย ว่าจะเอาสีขาวสเปรย์ไปพ่นพอดี แล้วก็ ตรงนี้ผมว่าจะจัด เอาไฟอะไรไปวางตรงนั้นแทนนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน แล้วก็ ผมเริ่มประทับใจแล้ว โอเค เดี๋ยว สีชมพู ไม่รู้สีชมพู work ไหมเอ้ย work ไปอีกแบบนะ ขออภัยมันนานเมื่อกี้ผมไม่เอาแก้วมาสองแก้วสองสีสีเขียวอ่อนแล้วก็สีเหลืองครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้วกัน เฮ้ย work อยู่นะ work อยู่ work อยู่ <laughs> เพิ่งมาจัดไฟดีวันเกือบแบบสุดท้ายของการใช้ชีวิตเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทหารแล้วนะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับเงินหมดไม่มีอะไร เดี๋ยวไปเปลี่ยนต่อ แต่ว่าสีแดงหาไม่ได้นะครับ มันหายากอยู่พอสมควร เฮ้ย เดี๋ยวได้สีน้ำเงินอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยว มันก็โอเคนะสีเขียว เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไฟ backlight หน่อย สีอะไรสีแดงสุดแล้วปะ backlight ผมลองใช้เป็นสีแดงครับ มันก็จะออกมั่วๆหน่อย แต่เหลือสีน้ำเงิน โอ้มันก็โอเคนะอารมณ์แบบ มันคืนอะไรเงี้ย เดี๋ยวหากีตาร์อะไรไปวางตรงนั้น จัดโซนให้มันดีๆหน่อย ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยว ผมชอบสี เขียวมากกว่าว่ะ สีฟ้า ลงไฟห้องสีฟ้าครับ โอ้โห อารมณ์ นี้เลยสวย เดี๋ยวขอหาที่วางดีๆก่อน เฮ้ยสวยนะครับ แบบนี้โอเคละ สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวต้องเพิ่มไฟขาว เดี๋ยวผมลองเปิดไฟที่ work ไหม ไม่ work ไม่ work อย่างแรงเลยนะครับ เปิดไฟ ปิดไฟนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เดี๋ยวผมลองขยับมาดิ เดี๋ยวออกมา แล้วก็เอาผ้า คีริ้วนะครับผม คีริ้วจริงๆ ห้องตอนนี้รกมากๆครับ บอกเลย ไฟแปลกๆ เนี่ยแหละกำลังดีแต่ว่าต้องเพิ่มไฟขาวๆตรงนี้หน่อยเพราะว่า มันมืดมีคอนทราสต์ตรงหน้านะครับ <laughs> แต่ตรงกีตาร์ข้างหลังก็โอเคแล้ว ลองนั่งดีๆ ลองพูดพิธีเปิดรายการก็ รีวิวอะไรดี รีวิวครีมเลยอยู่ตรงใกล้ๆ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวครีมครับก็เป็นของแบรนด์ อะไรนี่ ก็เป็นของ No Name นะครับก็ถือว่าเป็นครีมที่ใช้งานได้สะดวกสบายแล้วหยิบ ใช้งานง่ายติดมือนะครับก็ ความทนทานก็มีสูงนะครับหนังยางถูกผลิตมาค่อนข้างจะ หนาพอสมควรแล้วก็จับได้ ค่อนข้างจะไม่ลื่นมือนะครับเพราะว่ามี ตะเข็บตรงนี้นะครับเป็นตะ อะไรดีเป็นปุ่มยึดมือไว้นะครับก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมบังไฟ ผมว่าผมบังไฟสีเขียวให้ โอ้โหผมจัดไฟอ่ะผมใช้เวลาบอกตรงว่าใช้เวลาประมาณโอ้โห2 ปีอ่ะผมจัด สามมากน่าจะมากกว่า2ประมาณ3 ปีเลยนะครับ โอ้โหผมลองผิดลองถูกมาเยอะอันเนี้ยเป็นอะไรที่ work สุดแล้วนะครับ ผมเคยนั่งหันหลังไปตรง เนี่ยหันนั่งไปตรง หันหลังให้มันอยู่ตรงชั้นวางของของผมแต่ว่ามันไม่ work อย่างแรงเลยนะครับ กับทำอย่างนี้กับ work สุดแล้วนะเพราะว่าผมลองแบบดูภาพแล้วก็ทำตามภาพแบบเป๊ะๆออกมา ดีมากประทับใจ แล้วก็ เดี๋ยวดูอ่ะ เดี๋ยวผมต้องขยับอีกสักนิดนึง นี่เฮ้ย ผมต้อง ใช้ไฟสองแหละ เนาะ อันนี้ใช้นิดเดียวเลย โอเคผมดู ประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณนี้ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเดี๋ยว แสบตา บอกตรงทำงานตอนนี้ผมประมาณตี 3แล้วมั้งตอนนี้ ผมเป็นเวลาที่จะนอนแล้วนะ ก็มาทำคลิปดีกว่า มาจัดไฟดีกว่าเพราะว่าว่างไงช่วงนี้ งานไม่ได้เข้านะครับ สีเขียวโอเคแล้ว แต่ไฟผมยัง น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ อ่ะลองเอาไฟสีขาวเบสิกสุดละ ธรรมดาฮะเอาสีฟ้านะ กับสีฟ้ากับโอเคสุดแล้วนะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว โอเคงั้นไปก่อนละ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายอีก